สวัสดีค่ะ พบกับอ้ำบ้านสวนต้นน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้อ้ำจะพาทุกคนมาดูผักนะคะ ที่ปลูกไว้ที่บ้านสวน แล้วก็จะพาไปเก็บผักกินกับน้ำพริกปลาทูกันค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้าผักที่เพาะไว้เพื่อที่จะรอลงแปลงนะคะ ตอนนี้แปลงผักเรายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเพาะผักรอไว้ก่อน ผักที่เราปลูกนะคะ ก็จะเป็นทั้งผักสวนครัวทั่วไป แล้วก็จะมีในส่วนของผักสลัด ซึ่งเป็นผักที่ทุกคนในบ้านสวนนะคะ ชอบกินมากๆ และถ้าเราต้องไปซื้อเขานะคะ เราก็อาจจะได้ผักที่ไม่ปลอดสาร แถมราคาก็ค่อนข้างแพงด้วยค่ะ ส่วนกระถางนี้ก็คือต้นกล้าของมะเขือเทศราชินีค่ะ ส่วนด้านหน้าคือต้นกล้าของผักบล็อกโคลีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นต้นกระหล่ำดอก เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเคลียร์แปลงผักอิฐบล็อกนะคะ แล้วก็จะนำต้นกล้าที่เราเพาะไว้ไปลงแปลงกันค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นกล้าผักนะคะ ตัวนี้เป็น เอ่อ กวางตุ้งฮ่องเต้ ก็จะสังเกตได้ว่ามันมีหายไปสามหลุมนะคะ ก็คืองอกแล้วแหละ แล้วก็อาจจะโดนเชื้อรานะคะ กินรากกินโคนเขานะคะ เสียหาย ก็จะเหลือไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้ต้นเขาโตจนมีใบ เขาเรียกอะไรนะ ใบจริงนะคะ แล้วก็ค่อยแยกเอาไปลงแปลงอีกทีหนึ่งก่อนหน้านี้อ้ำได้เอาเมล็ดผักชีมาโรยง่ายๆในแปลงปลูกล้อยาง ซึ่งตอนนี้ผักชีของเราก็โตแล้วก็พร้อมเก็บแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บผักชีที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ผักชีของเราก็แบบโตเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะเก็บเอาไปทานได้แล้วนะคะ เนี่ยเบียดกันมากเลย แล้วผักชีเขาโตเร็วนะเนี่ยปลูกไม่ถึงเดือนนะ ก็แบบโตได้ขนาดนี้เลย เป็นผักที่สามารถปลูกไว้ได้เองนะคะ ใครที่ชอบกินผักชีเอาไว้กินเมี่ยงก็อร่อย สวยมาก สามารถปลูกได้เองแบบปลอดสารนะ ปลูกง่ายๆแบบใช้ล้อยางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็เป็น Red Dish นะคะ Red Dish เนี่ยค่อนข้างมีปัญหาก็คือตั๊กแตนอ่ะ เขาชอบมากัดตรงโคน โคนต้นนะคะ ทำให้ต้นแบบล้มหักแล้วก็เสียหาย ในช่วงนี้ก็ต้องคอยมาดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คอยจับพวกหนอนแล้วก็แมลงออก เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ก็จะมีพวกหนอนแมลงมาที่แปลงผักเรื่อยๆแบบนี้เสมอค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดผักชีกันนะคะ เดี๋ยวเอาไปกินกับน้ำพริกปลาทูกัน
เอาไหน
เดี๋ยวให้แฟนช่วยตัด
อู้ใหญ่
ฝั่งนี้มันจะเป็นแบบมันโตเพราะว่าโคนมันโดนกลบ
อู้ก็ใหญ่กันหมดเลยโอ้ฝั่งโน้นนะ
อืม ฝั่งโน้นมัน
ตัดเอาตัวเล็กเหรอ
ไม่ตัดตัวใหญ่นี่แหละ
เฮ้ยตัดตัวใหญ่นี่แหละ
ตัดตัวใหญ่เอาไปกินก่อน
ตัดลึกแค่ไหน ตัวลึกๆหน่อยเนาะเราจะได้กิน
อืม เหลือรากไว้เดี๋ยวค่อยมาถอนวันหลัง ถ้าเราอยากแบบ เอาไปทำพวกอะไรนะ กับข้าวนะ เอารากผักชีแล้วค่อยมาถอนออก เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราดึงมาทีเดียวมันจะติดไอ้นั่นอะ
อืม
หอมนะ สวยมากเลย นี่คือปลูกแบบหว่านเมล็ดนะคะ ไม่ได้แบบ เออแยกต้นนะ ถ้าแยกต้นน่ะ เขาจะแตกกอนะคะ จะสวยกว่านี้
อ้วนมากเลย
เนี่ยผักเรายังไม่โตเลยไม่งั้นเราคงได้เอาไปกินเมี่ยงปลาเนาะ
ใช่ เรารอมานานมากเลยนะ ตั้งแต่เรากินเมี่ยงปลาครั้งสุดท้ายก็หลายเป็น
แต่รู้สึกว่าโตเร็วมากเลยนะผักชีก็จะเป็นผักที่ ค่อนข้างไม่ไม่ชอบแดดเท่าไหร่นะ ชอบแบบแดดรำไรอ่ะเพราะว่าช่วงนี้แดดแรงถ้าเจอแดดแรงใบเขาก็จะไหม้ มีผักปลอดสารนะคะเราปลูกกินเองได้อยู่บ้านสวนก็ ลดรายจ่าย แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
พยายามลดรายจ่ายเยอะ นี่ก็จะตอบโจทย์ชีวิต คนบ้านสวน อันนี้แหละ เพราะว่าวัน
อืมเอาไปอีก
เพราะว่าวันนี้มีผักเยอะ
เอามีผักเยอะเหรอ
อืมกินแค่นี้ก่อน มีผักชีลาว
อืม
เดี๋ยวพาไปดู
งั้นเดี๋ยวทยอยกินนะคะผักชีเราเราก็เก็บไปแล้วนะไม่ได้ทำคลิป
ใช่ มี มีผักชีลาว มีมะละกอไหนจะมีกระถินริมรั้วด้วย
อืม โอเคและนี่ก็คือกับข้าวเช้าที่บ้านสวนนะคะวันนี้เราทำน้ำพริกปลาทูใส่กะทิเนาะน้ำพริกกะทิปลาทูแล้วก็มีปลาซิวนะคะทอดแล้วก็มีผักนะคะ ผักตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น มีอะไรบ้าง
ผักชี
มีผักชีผักชีลาวแล้วก็
ผักชีลาวแล้วก็กระถิน
กระถินริมรั้วนะคะมาจากสวน
แล้วก็มี มะละกอ อันนี้เราจะเป็นมะละกอดิบเอาไปต้ม
มะละกอ นี่นะคะเป็นวัตถุดิบที่มาจากบ้านสวนหมดเลยก็กินแบบ
ข้าวนะให้ดูเป็นข้าวกล้องนะ
ปลอดสาร นี่ข้าวก็จะเป็นข้าวกล้องนะ น่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวขอตัวไปทานมื้อเช้าก่อนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มื้อเช้านะครับ มื้อ ไหน